สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ 2 มกราคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรนะคะ เป็นสูตรเด่นล่างนะ หลังจากที่ชมคำเตือนนะคะ ชมคำเตือนทุกครั้งเนาะก่อนที่เราจะเรียนรู้สูตรต่างๆนะคะ เพราะจะให้สตินะคะ แล้วก็ให้วิจารณญาณในการชมนะคะ ที่เรามาดูนะคะ สูตรเด่นล่าง เด่นล่างนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ 4 นะคะ สูตรนี้ค่อนข้างง่ายค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ทำมาฝากให้ แล้วก็เป็นสูตรเก่านะคะงวดที่แล้วก็ลงสูตรนี้ให้ อยู่ใน EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบเนาะ เดี๋ยวดูนะคะ มาดูของ งวดนี้นะคะ งวดนี้อยู่ใน EP ที่ 8 นะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก21เลยค่ะ21แล้วก็มา21งวดปัจจุบันนี้นะคะ ตรงนี้เลยเนาะนะคะ มันเคยออก21นะคะท่านผู้ชม ออกแล้วก็ออกอีกได้นะคะ ตามนี้เลย ถ้าออก21ก็จะทำตั้งแต่งวดที่ออก89นะคะ เราจะนำหลักหน่วยที่เป็นเลข9นะคะ เลข9เอามา บวกกับ1เนาะ9กับบวกกับ1ก็ได้10นะคะ0 1 2อันนี้จะเป็นการ แบบบวก1บวก1นะคะ ก็ออกมาที่2 1ก็มาถึง2ตัวเลยนะคะ สูตรนี้ เป็นงวดแรก วันนี้นะคะอาจารย์เข้าไปอ่านในคอมเมนต์แล้วก็ลุยล่างให้อีก1วันแล้วกันนะคะ ถึงวันนี้ประมาณ3 โมงเย็นนะท่านผู้ชมของวันนี้นะคะที่อาจารย์กำลังถ่ายทอดให้ชมอยู่นี่ก็ท่านผู้ชมก็สามารถไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยนะคะ วันนี้ทั้งวันก็ได้เลยนะคะ แล้วพรุ่งนี้ก็ว่าไปบนกันเนาะ ต่อมานะคะแล้วค่อยกลับมาเรียนปีกย่อยล่างอีกนะคะตามที่ เคยสอนมานะคะ2 2 1นะทีนี้เราก็เอาหลักหน่วยค่ะคือเลข1ตัวนี้ เลข1มาบวกกับ1เป็น2 3 4นะคะ ก็ออกมาที่4 6มันเข้าที่เลข4นะคะ หลุดไม้หลุดมือเลยท่านผู้ชมนะคะ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์แอบไปพักมาเนาะ แล้วก็มาตื่นขึ้นมาก็มาลุยต่อให้เลยนะ อันนี้ก็เลข10ต่อไปนะคะเอาเลข6มาบวกกับ1เป็น7 8 9นะออกมาที่2 8นี่หลักหน่วยนะคะ วันนี้ได้แน่นอนนะคะท่านผู้ชม ต่อไปนะคะ เป็น งวดที่4 2 8ก็เอาหลักหน่วยที่เป็นเลข8บวกกับ1ฮะ เป็น9 0 1นะ ออกมาที่9 4ได้เลข9นะคะในแนวทางของหลัก10ต่อไปนะ9 4แล้วใช่ไหมก็เอาหลักหน่วยที่เป็นเลข4บวก1เป็น5 6 7ออก3 7 3 7ได้แนวทางของ หลักหน่วยนะคะ ต่อมานะคะงวดที่6นะคะ เราเลข7เนี่ยมาตั้งแล้วเราก็เอาบวกกับ1ซึ่งเป็น1คงที่7กับ1ก็เป็น8 9 0ออกมาที่5 9ได้เลข9นะคะ อันนี้ก็แนวทางของหลักหน่วย ต่อไปงวดที่7เลยนะคะ59ก็เอา9ที่เป็นหลักหน่วยมาตั้งแล้วบวกกับ1คงที่9กับ1ก็เป็น0 1 2นะคะออกมาที่0 0นะ สูตรนี้จะมีตรงนี้นะคะที่เป็นทางเลขเนาะพุ่งนะพุ่งทะแยงไปเลยนะ อันนี้ก็คือ10หน่วย เพราะว่ามันเบิ้ลนะคะ ต่อมางวดที่8แล้วก็ดูนะคะ0 0เราเอาเลข0นะหลักหน่วย มาบวกกับ1ซึ่งเป็น1คงที่0กับ1นะคะได้1 2แล้วก็3ออกมาที่3 2ค่ะเหมือนกันเนาะอันนี้เข้า2ตัวนะคะ3 2ก็เป็น10หน่วย เลข1คงที่แล้วก็3 2เลขที่ออกนะคะตัวเด่นก็คือ3แล้วก็2ตรงนี้ เห็นไหมคะสูตรนี้ก็เดินค่อนข้างดีนะ มาดูงวดที่9เลยนะเราก็เอาเลข2นะคะ มาบวกกับ1 2บวกกับ1นะ ก็เป็น3แล้วก็เดินไป4 5ออกที่3 8 3 8ใช่ไหมก็มาเลข3หลัก10แล้วก็งวดที่10นะคะงวดที่10 3 8เนาะเอาเลข8มาตั้ง บวก1คงที่เป็น9 0แล้วก็1ออกมาที่6 1นะคะ6 1เข้าเลข1เนาะ แนวทางของหลักหน่วย ตามนี้เลย6 1แล้วเราก็ขยับขึ้นไปนะคะงวดที่10อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะ เอาเลข1นะคะ ตั้งเลยแล้วเราบวกกับ1คงที่ เราจะดู วิธีการแล้วก็ดูแนวทางของ ตัวเลขเนาะการเดินนะการตัวไหนน่าจะเดินน่าจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ1กับ1ก็เป็น2 3แล้วก็4นะคะ2 3 4เนาะ อันนี้ สังเกตไหมถ้ามันมาจุดนี้เนาะแล้วก็โดดมานี่นะแล้วก็มานี่ มันก็ ที่อาจารย์คาดไว้ให้คำงวดที่แล้วก็คือแนวทางของเลข2นะคะ เลข2นี้ก็ออกมาที่2 1มันใช้วิธีการนะคะหลากหลายสูตรด้วยกันนะมันก็จะเด่นมาที่เลข2นะสำหรับงวดที่ออก2 1นี่นะคะ ก็มีสวยๆอยู่2 1 2 5 2 7อยู่ประมาณนี้นะคะ2 1นี้ก็เป็น ถ้าเป็นที่อาจารย์ฝันให้ก็เป็นตัวสำรองนะคะถ้าอยู่ในครบ2ตัวล่างนั้นนะเป็นแบบว่าสำรองเนาะ ตัวแค่เหมือนกันว่าตัวกันอะไรแบบนี้ค่ะแต่มันก็มีน้อยชุดนะ3ชุดเองนะงวดที่แล้วนะคะ อันนี้เราก็ดูนะคะ ส่วนตรงครบล่างมีอยู่2ชุดนะที่อาจารย์ให้ไปจะมี21กับ27นะคะท่านผู้ชม21กับ27อันนี้ในหลัก10เนาะ อะไรแบบนี้เลย ใครตั้งใจเรียนนะขอให้ได้โชคเนี่ย ขอให้ได้โชคดีสำหรับงวดนี้นะ ทีนี้เราก็มาเล็งใช่ไหม เดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอให้ทุกท่านได้แคปนะคะตอนนี้เรียนไปก่อน มันได้ล็อกเดียวกันนะคะท่านผู้ชมเอาเลข1นะคะ เป็นหลักหน่วยแล้วก็เอามาบวกนะ1กับ1นะคะเป็น2 3แล้วก็4แบบนี้เลยเนาะ2 3 4นะคะท่านผู้ชม ใครชอบตัวไหน ตามนี้เลยนะ โอเค อาจารย์ยังไม่ได้ทำคำนวณนะคะเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะสำหรับ งวดที่แล้วมันได้ที่เลข2นะได้ที่เลข2นะคะออกมาที่2 1มันไปชนกับเลขวิ่งตัวเดียวด้วยนะแล้วเลขวิ่งตัวเดียว2เนี่ยมันจะมีอยู่แค่ สูตรเดียวนะคะที่อาจารย์คำนวณมาแต่ว่าเลข5นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด3สูตรและมีเลข7นะคะที่เป็นเลขวิ่งตัวเดียวอีก1สูตรนะนั่นก็จะเป็น2 5 5 2หรือว่า2 7 7 2นะคะ หรือไม่งั้นก็ส่วนที่เป็นครบ2ตัวล่างนะคะก็จะมีเลข2 1อยู่นะคะ ก็ไม่ให้ทิ้งเนาะเพราะว่ามันได้แต้มนะคะ ทีนี้3ตัวเนี่ยอาจารย์อธิบายก่อนว่าเลข4นะคะตัวแรกนี่เลยตัวใกล้ๆเนี่ย จะเป็นเลขวิ่งตัวเดียวสำหรับงวดนี้นะคะได้ที่เลข4นะ แต่ว่า4เนี่ยจะเป็นตัวที่ไม่มาทั้งหลัก10ล่างแล้วก็หลักหน่วยล่างนะคะของอาจารย์เลยนะคะ4นั้นเลขวิ่งตัวเดียวก็ ถ้าใครชอบนะก็จัดอยู่ได้1ชุดนะเดี๋ยวอาจารย์จะคำนวณแล้วก็สอนให้ในตอนที่อาจารย์สอนเลขวิ่งตัวเดียวนะคะ ส่วนเลข2ตัวนี้นะ2เดี๋ยวแป๊บนะ2ก็คือจะไม่มาในหลัก10นะคะท่านผู้ชม จะมายากในแนวทางของหลัก10ล่างนะแล้วก็ ถ้าเป็นหลักหน่วยล่างนะคะระยะยาวทั้งหมดประมาณทั้ง30กว่างวดเนาะจะไม่มีหลักหน่วยนะจะไม่มีเลข2นะคะเพราะฉะนั้นเลขที่น่าสนใจนะน่าเอามาไว้ในการเสี่ยงโชคสำหรับงวดนี้ก็คือแนวทางของเลข3นะคะตัวนี้เลย เนี่ยค่ะ ก็เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเลข3แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะไปกันให้นะและว่าถ้า4มาจะ4อะไรนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะเพราะว่าเลขมันจะมีทั้งหมด10ตัวเนาะ10ตัวนะตั้งแต่เลข1ถึงเลข10เลข1ถึงเลข0นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัวนี้เราต้องการ2เลขแค่2ตัวหรือว่าแค่ตัวเดียวเท่านั้นถ้าเป็นเบิ้ลนะอย่างสมมติถ้าเลขออกแบบสมมติออก 4 4 อย่างนี้นะคะก็เราต้องการตัวเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาหลากหลายสูตรเพื่อจะหาตัวที่ซ้ำมากที่สุดนะความน่าจะเป็นสำหรับงวดนี้นะคะ อาจารย์จะชอบนะคะไปที่เลข3อย่างที่บอกไปนะคะ3ตัวนี้ จากช่องนะคะ Me De Channel ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วนะเราก็มีทั้งหมดด้วยกัน4สูตรนะคะ มาดูนะคะสูตรที่1สูตรที่1จะเขียนไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ เว้นไว้หน่อยแล้วกัน #1 นะคะ อยู่ใน EP ที่1เลย จะได้เลขนะคะ1 2 3นะคะท่านผู้ชม1 2 3ต่อมานะคะเขียนติดกันเลยเนาะ #2ก็คือสูตรที่2นะอยู่ใน EP ที่2นะคะ ตัวเลขที่คำนวณมาให้ FC นะคะเป็นเลขแนวทางของคู่คี่นะคะจะได้แนวทางตัวเด่นนะที่เป็นเลขคี่นะคะ1 3 5ต่อมานะคะเด่นล่างสูตรที่3นะคะ #3จะอยู่ใน EP ที่7นะ ที่7นะคะ แล้วก็ตัวเลขที่เราคำนวณมาได้ก็คือ2 3 4นะคะ สูตรไม่เหมือนกันนะสูตรนี้ก็จะยากกว่าสูตรนี้นะ2 3 4นะ EP ที่7นะ ต่อมานะคะ #4 นะคะ4สูตรแล้วนะอยู่ใน <coughs> EP นี้นะคะ EP ที่8นะคะ จะได้ตัวเลขนะตัวนี้เลย2 3 4นะคะ เลขซ้ำกันเลยนะคะท่านผู้ชม2 3 4แบบนี้เลยนะคะ เราลองมาดูตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นจะชน เยอะที่สุด เลขอะไรคะท่านผู้ชม ก็คือ1นะมีด้วยกัน2ใน4สูตรนะ2สูตรใน4สูตรนะ เลข2นะคะจะมีอยู่3สูตรนะคะ ใน4สูตร เลข3นะคะจะมีครบทุกสูตรเลยนะคะ เลข3เนาะ นี่ค่ะ1 2 3 4นะตอนนี้เราเรียนอยู่แค่4สูตรนะอาจจะ5สูตร6สูตร7สูตร8สูตรอะไรก็ว่าไปนะคะได้แค่ไหนก็ลงให้ดูแค่นั้นก่อนนะตอนนี้เรียนอยู่แค่นี้นะคะ เราจะได้เด่นสุดที่3เลข5นะคะท่านผู้ชมมี1สูตรนะแล้วก็เลข4มีอยู่2สูตรนี่แบบนี้เลยนะ เลขอันนี้เห็นแค่นี้นะเราก็รู้เลข3ถ้าเราทำเลขวิ่งตัวเดียวนะคะแล้วก็จะมีเลขสลับหลักด้วยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ว่ากันไปนะตามแนวทางที่เราต้องเรียนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เลย3นะคะ มันจะมีสูตรอีกนะคะซึ่งจะไม่มีเลขซ้ำพวกนี้เลยจะขึ้นไปในแนวทางของเลขสูงๆนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่า มันน่าจะไม่เบิ้ลหรอกนะ33มี FC บอกเบิ้ล33โอ้ไม่น่าใช่นะท่านผู้ชม เบิ้ลแล้วมันจะมีเลขหลุดล็อกนะคะแล้วก็เลขสลับหลักนะคะเลขสลับบนล่างด้วยนะมีอีกหลากหลายสูตรที่ทุกท่านจะต้อง ดูนะคะ อันนี้ EP ที่เราเรียนมานะอันนี้คือทั้งหมดก็คือ4สูตรแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอ ถ้าตัวนี้มานะคะท่านผู้ชมอาจารย์ก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่หลัก10ด้วยนะคะเพราะว่าเราเรียนในแนวทางของหลัก10มาแล้วนะคะ ก็ฟันให้ไปที่หลัก10เพราะฉะนั้นเราได้เลข3ใช่ไหม3ก็ ตัวเลขที่บอกไปมันจะมี33ใช่ไหม ที่ได้แต้ม6นะคะท่านผู้ชม ตัวนี้ อาจารย์เราคิดว่าไม่น่าใช่เนาะถ้าใครชอบก็จัดได้นะคะดวงใครดวงมันเนาะท่านผู้ชม อาจารย์ว่าไม่ใช่มันอาจจะมาก็ได้เนาะอีกตัวหนึ่งก็คือ36นะคะ ก็จะเป็นแนวทางของแต้ม9แบบนี้เลย นะ เรียนไปด้วยแล้วก็จับตัวเลขไปด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ตามแต้มอยู่เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเรียน รู้นะคะในแนวทางของหลักหน่วยอีกนะว่าจะเป็นแบบไหน ใครจะแคปหน้าจอไว้นะตรงนี้นะคะท่านผู้ชมเห็นชัดเจนนะคะก็คือ2 3 4งวดที่แล้วก็2 3 4เลข2ไปแล้วนะคะ งวดนี้ก็2 3 4นะอาจารย์คิดว่าเลข3น่าจะมาบ้างนะคะเพราะว่าจากปกติ3ก็เดินดีอยู่นะคะจะมี3 7 3 2 3 8นะสำหรับงวดนี้จะ3อะไรนะแบบนี้นะคะก็ทำตามแต้มก็จะได้33กับ36เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์ไล่ให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเด่นล่างนะคะเดี๋ยวติดตามกับอาจารย์ต่อไปนะคะ วันนี้ลุยให้เต็มที่เลยนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ